ค่ะ สวัสดีค่ะ ก็มาพบกับมิกุกีวีนะคะ ก็จะมา อ่านหนังสือนะคะ เรื่อง หนูนาอยากขาวนะคะ หนังสือนิทานอ่านเพลินสอนให้น้องๆรู้จักคุณค่าของตัวเองนะคะ เรื่องพี่น้ำผึ้งนะคะ ภาพพี่ชาลี นี่นะคะ หนูนากับน้ำใสเป็นเพื่อนรักกัน หนูนาตัวดำน้ำใสตัวขาว แล้วที่โรงเรียนยังมีเด็กตัวขาวเหมือนน้ำใสอีกเยอะแยะ แป๊บนึงนะ หนูนาได้ยินใครๆบอกก็บอกว่าตัวเองตัวขาวน่ารักดารา ในโทรทัศน์ก็มีแต่คนตัวขาวๆ เจ้าเหมียวของหนูนา ก็มีสีขาว ใครเห็นก็ชมน่ารัก หนูนาอยากจะ มีตัวขาวบ้างจัง หนูนาจะทำยังไงดีนะ นึกออกแล้ว เช้าวันรุ่งขึ้น หนูนาอาบน้ำ ทาแป้งจนตัวขาวโพลนไปทั้งตัว ทั้งแขนขา หรือแม้ ผมก็เป็นสีขาวเหลือแต่ลูกตา สีดำๆ นี่ไงหนูนาตัวขาวเหมือนน้ำใสแล้ว หนูนาดีใจรีบ วิ่งไปอวดตัวขาวๆให้แม่ดู แม่เห็นหนูนาขาวโพลนไปทั้งตัวก็ตกใจก่อนจะยิ้มให้แล้วบอกว่า ถึงหนูไม่ตัวขาวหนูนาของแม่ก็น่ารักนะจ๊ะ แม่เปิดหนังสือให้หนูนาดูแล้วบอกว่า ในโลกนี้มีเด็กมากมายที่ไม่ตัวขาวเหมือนน้ำใส บางคนตัวดำยิ่งกว่าหนูนาแต่ทุกคนก็น่ารักเพราะ เป็นเด็กดี แม่ชี้ในโทรทัศน์แล้วบอกว่าดาราบางคนก็ไม่ขาวแต่ก็เป็นคนเก่งและคนดี แม่พาหนูนาไปยืนหน้ากระจกด้วยกัน ตอนนี้หนูนาตัวขาวกว่าแม่มากๆ หนูนาเลยเพิ่งสังเกตว่าแม่ก็ตัวไม่ขาวเหมือนหนูนาเลย ดูสิ แม่ก็ตัวไม่ขาวแล้วหนูนาน่ารัก หนูนารักแม่ไหม รักจ้ะ หนูนาตอบ แม่ของหนูนาใจดีที่สุดในโลกเลย แม่พาหนูนาไปดูเจ้าหมีตัวขาวกับเจ้าตูบตัวดำ แล้วถามว่า เจ้าตูบก็ไม่ขาว แล้วหนูนารักเจ้าตูบไหม หนูนาตอบว่า รักจ้ะ เพราะเจ้าตูบใจดีชอบเล่นกับหนูนา แม่กอดหนูนาไว้แล้วบอกหนูนาว่า เราทุกคนมีความแตกต่างกัน การที่เราไม่เหมือนใคร ไม่ใช่ความผิด ไม่ใช่เรื่องน่าอาย น้ำใสตัวขาวน่ารัก หนูนาของแม่ถึงตัวไม่ขาวก็น่ารัก เพราะหนูนาของแม่มีหัวใจสีขาว หัวใจสีขาวคืออะไรจ๊ะ แม่ลูบหัวหนูนาแล้วตอบว่า ก็คือการที่หนูนาเป็นเด็กดีเชื่อฟังพ่อแม่ เชื่อฟังคุณครู มีจิตใจโอบอ้อมอารี มีน้ำใจ เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ชอบช่วยเหลือเพื่อนๆไงจ๊ะ วันรุ่งขึ้นหนูนาไปโรงเรียนระหว่างทางหนูนาเก็บเงินที่มีคนทำหล่นไว้ได้จึงเอาไปให้คุณครู คุณครูชมหนูนาว่าเป็นเด็กดีน่ารัก เพราะนอกจากหนูนาไม่ดื้อตั้งใจเรียนหนูนายังมีความซื่อสัตย์ต่อตนเอง และผู้อื่นอีกด้วย เพื่อนๆทุกคนต่างปรบมือให้หนูนา น้ำใสบอกว่าดีใจที่มีเพื่อนแบบหนูนา เพราะหนูนาคอยช่วยเหลือน้ำใส แบ่งปันของเล่นให้น้ำใสเสมอ เมื่อกลับถึงบ้านหนูนาก็เล่าให้พ่อกับแม่ฟัง พ่อกับแม่ดีใจและภูมิใจในตัวหนูนามาก ตั้งแต่นั้นมาหนูนาก็ไปโรงเรียนอย่างมีความสุขหนูนาไม่อยากตัวขาวเหมือนน้ำใสแล้ว จบแล้วนะคะ ข้อคิดก็คือ เด็กๆไม่ว่าจะมีผิวสีอะไร อะไรก็น่ารักได้หากหนูหนูทั้งหลายเป็นเด็กดี ก็ข้อคิดก็จบแล้วนะคะ บ๊ายบาย